สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกับวันนี้เช้าของวันที่ 9 เดือน 9 ปี 66 นะครับผม วันนี้วันดีวันที่ 9 นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เฮงๆ ปังๆ ในการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมวันนี้ลงคลิปให้สายนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ กลับมาจากทำงานเหนื่อยมากเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำเนาะครับผม แล้วก็น้ำพริกก็ไม่ได้ทำเมื่อคืน ก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆ ไปทำฝ้ามาแดดก็ร้อนครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 9 เดี๋ยวเราจะมาดูสรุปผลของวันที่ 8 แล้วก็ผู้สนับสนุนช่องนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับผม ครับผมใครได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคนะครับ ก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับผม กดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็แอดไลน์เชฟหนุ่มก็ 0879665605 ส่วนเบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับผมทักทายพูดคุยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับในกลุ่มไลน์นะครับผมเชฟหนุ่มก็ไม่อยากให้แบบยังไงกันนะไม่พอใจกันเนาะในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ฝากด้วยนะครับผมบางทีก็ไม่เชฟหนุ่มเห็นพิมพ์กันแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจก็ฝากไว้ด้วยครับผมก็อยู่กันแบบกันเองกันเองนะครับ มีอะไรก็บอกกันนะครับผม บางคนก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบที่เอาแนวทางของบ้านอื่นมาลงแต่เชฟหนุ่มไม่ว่านะครับ แต่บางทีบางก็คนอื่นเขาก็อยากตามของเชฟหนุ่มบ้านเดียว แต่ก็เชฟหนุ่มก็ไม่ได้ห้ามใครว่าห้ามเอามาลง ก็เอาลงได้แบ่งปันกันนะครับ ก็เอาแค่พอประมาณหอมปากหอมคอกันนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันอยากอยู่กันแบบพี่น้องเนาะครับผมสรุปผลของวันที่ 8 เนาะเชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0168 วิ่งลูดที่ 0 เฉพาะกิจออก 139 กับ 52 52 มาเข้า ส่วน 139 ดูดิเชฟหนุ่มให้ 135 มันออก 139 รู้มันทำโห1ก็ไปอยู่ข้างหน้าเข้า 1 ตัวเดียว ส่วนรอบพิเศษออก 127 กับ 57 57 นี่ไม่เข้าเลยครับผม ส่วน 127 อันนี้ก็ 012 เนี่ยมันผิดมันเข้า 2 ตัวเนี่ย แต่มันจะผิดแค่ตัวเดียวเนี่ย เสียดายเสียดาย ส่วนรอบปกติออก 676 กับ 40 ก็มาตัวกลับนะครับ 4004 นะครับผมตัวกลับนะครับ เดี๋ยวบางคนจะมาถามมันเข้าตรงไหนก็เข้าตัวกลับนะครับผม ส่วนรอบไอ้ส่วน 767 ก็เข้า 6776 ก็ตัวกลับอีกครับผมแหมเกือบออกตอง 6 เนาะ ส่วนรอบ VIP ออก 253 กับ 73ไม่เข้าตัวนี้53ดูตัวนี้ก็เฉียวอีก ถ้าเป็น153ก็ยังได้กันเฮกันหน่อยไหมตัวเดียวจริงๆสรุปวันนี้0มานะครับผม0440 1มาไหม1มาจะไปอยู่ข้างหน้า ถ้าใครวิ่งก็มานะครับผม6วันนี้6มาครับผม8ไม่มาวันนี้8ไม่มาเลย ตรงนี้น่าจะเป็น83ก็ไม่ได้เนาะ ครับผมก็ตัวเลขก็อย่างนี้ครับมีเข้ามีหลุดครับผมแต่วันนี้ก็ถือว่าเข้าตัวกลับก็ยังไม่ตายเรียบนะครับผมเดี๋ยวไปตามต่อของวันที่9ครับ ครับผมสำหรับวันที่9นะครับผมวันที่9เด่นที่2 4 5แล้วก็9นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่9นะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่9จับชุดให้ตามสูตรนะครับ2 4 2 5 2 6แล้วก็2 7ออกแล้วก็ออกอีกได้4 6เอาตามสูตรเลยดีกว่าไม่4 7 4 8แล้วก็4 9นะครับ5 7โอ้โหมีแต่ตัวออกแล้วเลย5 8 5 9แล้วก็5 0นะครับ9 1 9 2 9 3แล้วก็98นะครับผม คู่เบิ้ลก็จะเป็น2 2 4 4 5 5แล้วก็99นะครับผม ชุด3ตัวของเรานี่แหละเนาะที่ว่ามันเฉียวตลอดผิดตัวหนึ่งตัวหนึ่งตลอดเลย9 4 5 5 5อะไรดี5 9 5 9 7 4 8 1แล้วก็ 245 ครับผม 3 ตัวมีอยู่ประมาณนี้ วันนี้วิ่งรูดที่ 9 ตัวเดียวครับผม 9 ตัวเดียวเลย เน้น 9 มาก็มาไม่มาก็คือตาย 24 49 59 98 คู่เบิ้ล 99 นะครับผม 945 วันนี้ชุดเน้น 3 ตัว 95 กับ 245 นะครับผม มันจะผิดแต้มเดียวไหม ถ้าผิดจาก 2 ก็ไปเป็น 9 ก็ยังดีเนาะ ให้มันมาตรงๆ เต็มๆ แล้วกัน ครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้ ใครชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะครับผม แต่เน้นที่ 9 วันนี้ ครับผม ได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคนะครับผม ก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับผม แล้วก็แอดไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม ก็ 0879665605 นะครับผม ใครอยากเข้ากลุ่มก็ให้เข้ากลุ่มฟรีนะครับผม ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่กันแบบพี่น้องนะครับผม ครับผม ก็วันนี้วันที่ 9 ขอให้เฮงๆ ปังๆ กับวันหยุดวันพักผ่อนของใครหลายๆ คนของ FC หลายๆ คนเนาะ น้ำพริกกากหมูก็คงจะถึงกันหมดแล้วเนาะ แต่ถ้าอย่างของพี่ผู้ใหญ่ก็น่าจะถึงวันนี้ครับ เพราะอยู่อุตรดิตถ์ก็น่าจะถึงวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับผม ใครอยากอุดหนุนเชฟหนุ่มก็ทักทายเข้ามาได้ครับ น้ำพริกกากหมูสั่งได้นะครับผม นี่นะครับห่อละ 50 บาท ก็คุ้มนะครับ ให้เยอะ ให้ทานเล่นก็ได้ ทานกับข้าวก็อร่อยนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับผม ทำเองกับมือนะครับ ผสมเอง ปรุงเอง ก็ขอบคุณ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วยที่อุดหนุน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับผม กับวันหยุดวันเสาร์เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็ใครเอาไป 3 ไปรูดก็เข้าเนาะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ